ในยุคโรคระบาดแบบนี้จะดีกว่าไหมคะ ที่ไม่ต้องลงทุนเองทำ ad เองทำป้ายแบนเนอร์เอง สต็อกสินค้าเอง เพียงแค่แชร์ไลฟ์นำรูปสื่อที่บริษัทมีให้ไปโพสต์ ก็สามารถสร้างกำไรเองได้เลย ในยุคที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ ใครๆ ก็อยาก save เงินตัวเองกันใช่ไหมคะ จะดีกว่าไหม ที่ไม่ต้องมานั่งคิดคอนเทนต์สินค้าเอง ไม่ต้องลงทุนทำป้ายแบนเนอร์ให้สวยๆ เพื่อดึงดูดยอดขาย ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องทำบัญชีเวลาขายสินค้าได้ ให้แพลตฟอร์ม TSW จัดการค่ะ เพียงแค่เป็นตัวแทนกับแพลตฟอร์ม TSW เปิดบิลขั้นต่ำ 3,500 บาท ครั้งแรก ครั้งเดียว หรือจะเริ่มเป็นตัวแทนช่วยโพสต์ ไม่ต้องลงทุนใด ๆ และคุณก็ไม่ต้องทำอะไรที่ยุ่งยากต่อไปอีกเลยค่ะ ปิดประตูขาดทุน ไม่ต้องสต็อกสินค้า เพราะบริษัทคอยสต็อกสินค้าให้ หากคุณขายสินค้าได้ ก็ไม่ต้องมานั่งแพ็คสินค้า ไม่ต้องจัดส่งของ และคุณไม่ต้องทำบัญชีเอง ทำ ad ทำแบนเนอร์ ควักเงินจ่ายเอง เพราะบริษัทมีสื่อให้คุณ คุณสามารถนำไปโพสต์เอง แชร์เองได้เลย ไม่อยากลงทุน ไม่อยากออกจากบ้าน แต่อยากมีเงินเข้าบ้านในยุคแบบนี้ ขอแนะนำเลยค่ะ TSW ตอบโจทย์คนชอบขายของในยุคแบบนี้มาก ๆ ครบ จบ ที่นี่ที่เดียว แค่นั่งรอให้กำไรเข้ากระเป๋าแบบชิวๆ